Texture รู้สึกนุ่มนิ่มเหมือนปู แต่ถ้าอยากได้เลยนิ่มๆกว่านั้นแล้วก็ มาหาพี่สิจ๊ะ
ชิบหายละ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง ChatchaiChris แล้ววันนี้ครับ ผมจะพาไปหิวซะแล้วที่ siwilai city club ที่เซ็นทรัล Embassy ชั้น ห้า ครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้จะอร่อยหรือไม่อร่อยยังไง มาชมครับกับไปหิวซะแล้ว อี พี นี้ครับผม นะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ siwilai city club นะครับที่เซ็นทรัล Embassy ชั้น ห้า ครับทุกคนโดยที่นี่เนี่ยเป็นคลับใจกลางเมืองที่อยู่ข้างบนห้างเซ็นทรัล Embassy นะครับผมซึ่งวิวที่เนี่ยที่จะได้ก็จะเป็นวิวที่ชิดลมนะครับเราก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องที่อยู่ย่านที่หรูหราในกรุงเทพนะครับโดยทางเข้าเนี่ยตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยก็ดูเป็นคลับนะครับดูไฮโซหรูหรามากๆนะครับเข้ามาประตูหน้าเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเลยแล้วก็ขึ้นมาศิวิไลคลับนะครับผมเข้ามาเนี่ยเหมือนเราไปอยู่เมืองนอกเลยอยู่ในเขาเรียกว่าเลาส์หรูๆที่ค่ำๆเนี่ยที่ศิวิไลเนี่ยถือว่าสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างกับไปหิวซะแล้วครับ
มาแล้วครับ
Double cheese แน่นๆที่ศิวิไลเดี๋ยว มาดูกันว่าเบอร์เกอร์ ที่อยู่ในที่ที่มันหรูๆหราๆเนี่ยอร่อยแค่ไหน
เลยค่ะ ให้เห็นถึงความแบบ
อืม อุ้ย ความ double cheese นี่แหละ ชั้นอะ นั่นนั่น แบบเวอร์ชันไม่มีซอสก็จะได้แบบ original taste อืม เมนูปูนิ่ม
เมนูที่อยากกิน
โอ้ย
วันนี้ได้กินละ
มันจะกินนะที กูต้องจิ้มอะไรไหมเนี่ย
นี่ไง
ต้องจิ้มเหรอ จิ้มหน่อย taste นี้ คำเบอร์เลอร์ อืม อืม อร่อย มันปูนิ่มที่ไม่เหมือนกับ เรากินทั่วไป อืม มันเหมือนกับมีพวก เป็นเนื้อปูทอดชุบแป้งทอด บวกกับน้ำจิ้มที่เหมือนแบบ เกือบจะปลากระพงทอดน้ำปลา อืม texture รู้สึกนุ่มนิ่มเหมือนปู แต่ถ้าอยากได้อะไรนิ่มๆกว่านั้นแล้วก็ มาหาพี่สิจ้ะ มีของนิ่มให้จับเพียบเลยจ้ะ อืม โอ้ยเสื้อขาวด้วยกูกินตอนนี้ พาสต้าซีฟู้ดที่ศิวิไล อืม อืม ล่าสุดก็ไปซดแบบนี้มา จับยกซดไปเลย
มาถึงพาต้า
กะหรี่นะครับ
ชิปหายละ
มาครับกับเมนู local ของที่นี่ครับ จิน ฟีดนะฮะที่ รสชาติโดยเปลือกส้มนะฮะ นะฮะ แปะอยู่ข้างบน พร้อมกับดอกอะไรก็ไม่รู้อยู่บนเรือเขาบอกว่ารสชาติเปรี้ยวๆ อืม คือน่าจะเปรี้ยวเพราะว่าส้ม น่าจะมี orange อยู่ในนั้น นะ แต่ก็ไม่น่าจะเปรี้ยวเท่ากับพวกเธอได้
อืม
ดูเลย
รีวิววันนี้
อ่ะ เอาละ
กลับหลัง หันกล้องกลับหลัง
อืม เรียบร้อยครับทุกคนกับที่นี่ครับ siwilai city club นะครับที่ชั้นห้าเซ็นทรัล Embassy ครับผมกับไปหิวซะแล้วครับวันนี้ก็น่าจะครบเรียบร้อยในหลายๆ เมนูนะครับหรือว่าค็อกเทลหลายๆอย่างนะที่ที่นี่นะวันนี้ก็น่าจะโดนไปหมื่นกว่าบาทเรียบร้อยนะครับกับพวกเรา ห้าคนนะครับผมจาก ซี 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 นะครับผมก็ใครชื่นชอบรายการไปหิวซะแล้วเนี่ยก็ต้องฝากติดตามด้วยกดไลค์กด Subscribe กับช่องChatchaiChris ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ไปก่อนครับ